วันนี้
วันนี้สบาย ปลาตกใจปลาสวาย
ที่รักขอบคุณนะคะคนดีของน้อง
น้องกูนูยังอยู่ตามมันเลยเดี๋ยวไปทำดักสวน
เออทำด้วยอย่างนั้นเหรอนะ
เออมึงเลยเว้ยวับวับแต่เว้ย เพราะว่าตัวนู้นงั้นคล้ายไปได้แหละคล้ายไปทางตัวได้แหละนะไอตัวกลางๆกัน
มีรังโลสองร้อยยี่สิบบาทครับ
พี่บ่าวมันออกมาว่ารักสามตัวอะไรนะ
เราเริ่มแต่ไม่แก่เนาะ
ตัวเดียวเก่งเดี๋ยวกูทำผ้าเราของเราไปเก่งนี่ อ๋อตักมึงตักช่วงนั้นก็ได้นะช่วงพุ่งมันนั่น เอาแกงอะเดี๋ยว
พอแกงหญิงให้ตกลง
เออแกงส้มลาว หลกโตมาหลกโตตังมาเลยเดี๋ยวกูพูดกินมา
น้องโลแปดสิบบาทน้องอันเด็ดปีตั้มไม่เดียวเก้าโลหนึ่งน้องแปดสิบเหลืองไหมก็ได้น้องเดียว น้องว่าใครเต็มที่
สวยถูเตียมัน
น้องพี่ก็โดด น้องพี่ว่าไปขอบคุณค่ะ ปลาสวายสวยสวยจ้าสวายสวยใหญ่ๆแม่ค่ะทำกินให้ครับ
เออของเราไปบ้าไปแกงมึงก่อยเก็บนะ
เออ
เดี๋ยว
แกงส้มไม่จ่ายเลยน้อง
แกงส้มลาวนี่วันนี้นี่นี่นี่ตำตาอยู่ลาวนี่
แต่ว่าก็แกงไม่ได้หลังหม้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหลกว่านี่รับรับไปเทของเก่าก่อนอยากสองร้อยยี่
อะไรได้หลัก มีล้างโลสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ปี ปลาดุกหน้าของปี ปีทั้งคนนั้นก็เอาของปีแล้วน้องตีว่าแล้วก็ก็ว่าเปลี่ยนเป็นปลาดุกเหลียงน้องก็เลยว่าตีว่าแล้วย้ายตีว่านะ ยาวไป ปีของปีสามโลซองมันห้าร้อยสิบสองบาทห้าร้อยพอที่รักของน้อง
เออมึงเลือกเรียปลายามตำเนี่ยมันเตะ ถ้ากว่ามันโอม
เออ ของกูกูละนะเราน้องเห็นไรมาจ้าจัง ถ้าว่า ดีมาก ตัวนี้นะ
ตัวนั่นถึงกับตัวนี้ ได้น้องได้ได้
ได้ นูของ ทำลูกเต๋ากันกันเป็นลูกเต๋า
กลางมึงเลยด้วยนะ
ดีเด้อนี่ของ นางเอกเรา
น้องโลเซ่ร่อยกว่านะ ดึงดึงกี้มา ดึงก็ได้ค่ะ ดึงรอยเดียว
เดี๋ยวดึงง่ายดีล่ะ นี่กล้อง โลกาประจำ
ไอ้นี่เราจะมาจากอ๋อได้รักแล้วปลานี่
อันนั้นกับอันนี้ปลาทับทิมกัน
เออไล่ซิงอย่าง เดี๋ยวนะค่ะนี่โลอะไร
จังร่วมไปแต่เบอร์มันกิโลเดียวกันนะ
อ๋อเออหนาเลยอ่ะที่เหมือนกัน อันนี้โลเก้าเท่าไหร่
แต่สามร้อยเราเอายี่สิบสองร้อยแปดสองร้อยเจ็ดปอสองร้อยเจ็ด
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวละ
สองร้อยเจ็ดปอสองร้อยแปด
โลมึงเอาความมันนะนะเอามี
อะไรหรอ
ลงทั้งงานเลย
อ่า
ปลาตะไว้จ้ะ
จับมั่งเลยลูกจับมั่งเลยได้ยินมา
ตะไว้เอาปลาบึกไหมลูกแม่ค่ะ
จ้าดีละ สองร้อยเจ็ดลูกต้นที่
เดี๋ยวนะโลสองร้อยค่ะ
ต้นเจ็ดร้อยต้นเจ็ดร้อยสาม
โลสองร้อยค่ะ ค่ะปลาเขาโลสองร้อยเนี่ยเป็นอยู่เลยปลาเขา
เนี่ยเหนือช่วยตา
อืม คุณน่าความมันนะเขาเอาพ่อมไอ้นี่ลงอันนู้นละ
อืม เนี่ยไม่เอออะไรซับซับเอาว่าปนันไปเลย ดีว่าปลาบึก
อืมว่าปลาบัวนะเก่ง
ปลาบึกเหนือเพลงนั้น ปลาบึกตัวสิบโลนะ ได้ดีละอย่างตัวนึงพอดี
รักมาสวยมากเลย เจ้าดอกงาม